เมื่อก่อนแล้ว บรรยากาศขมุกขมัวแล้ว ใกล้จะมืดนะคะ แล้วก็เตรียมตัว กลับบ้าน ย่ำไปกับดินกับขี้ไถนะคะ เขาเรียกว่าคือขี้ไถนะคะ สมัยนี้ก็ไม่ลำบาก เหมือน ให้มีฝนฟ้ามาแล้วค่อยหว่านเมล็ดข้าวนะคะ มาใส่แปลงนาเป็นกองกองนะคะ ก็จะเป็น จุดเป็นจุดนะคะ นี่ก็จะเป็นผลดี ปุ๋ย ปุ๋ยมูลวัว มาขนจากคอกนะคะ ขนจากคอกต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ดินมีทั้งรถไถ คนก็นั่งขับอยู่ข้างบนไม่ต้องเหนื่อยนะคะ คนสมัยก่อน ช่วยไม่ได้เยอะ เราก็ทำความสะอาดนะคะ คันนานะคะ คันนา ก็เอาไฟไปจุดนะคะ จุด การเกษตรของเราเราทำครบวงจรนะคะ มีทั้งสวน สวนยาง อันนี้ก็แปลงนา แล้วก็จะมีสวนหวายด้วยนะคะ ดินมีทั้งรถไถ คนก็นั่งขับอยู่ข้างบนไม่ต้องเหนื่อยนะคะ คนสมัยก่อน มาดูว่า หลังจากก็ไม่ได้มานาน พอมาถึงก็โอ้ บ้านก็เอา มูลวัวนะคะ เป็น ช่วยไม่ได้เยอะ เราก็ทำความสะอาดนะคะ คันนานะคะ คันนา ก็เอาไฟไปจุดนะคะ จุด นะคะ จากที่เราอยู่ตอนนี้เวลา ใกล้จะหกโมงมันก็บรรยากาศก็ขมุกขมัวแล้วนะคะ เมื่อก่อนแล้ว บรรยากาศขมุกขมัวแล้ว ใกล้จะมืดนะคะ แล้วก็เตรียมตัว กลับบ้าน วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ยามแรงๆ สดใสสดชื่นเห็นไหมคะ กล้องเราทำงานได้ดีมาก บริสุทธิ์ดีนะคะ อยู่ทุ่งนานี่อากาศบริสุทธิ์ดีมากเลย วันนี้เราก็มาช่วยพ่อบ้านนะคะ วันนี้ก็ ใกล้จะหกโมงแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะหกโมงแต่บรรยากาศดีดีนะคะ มีฟ้าแลบด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปสดใสเลย แจ่มชัดสดใสเลยหน้านาย่างใกล้เข้ามาแล้ว พฤษภามิเมื่อก่อนแล้ว บรรยากาศขมุกขมัวแล้ว ใกล้จะมืดนะคะแล้วก็เตรียมตัว กลับบ้านสำหรับเมื่อเรา ทำการปลูกข้าวข้าวก็จะงามท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้อง แต่อากาศบด มาใส่แปลงนาเป็นกองกองนะคะ ก็จะเป็น จุดเป็นจุดนะคะ นี่ก็จะเป็นผลดีค่ะ ตอนนี้เราก็มีเครื่องทุ่นแรงแล้วค่ะมีทั้งเครื่องปั่นนะคะ จากที่เราอยู่ตอนนี้เวลา ใกล้จะหกโมงมันก็บรรยากาศก็ขมุกขมัวแล้วนะคะ บรรยากาศทุ่งนา นี่ ก็มีสัญญาณแล้วนะคะสัญญาณ ดินมีทั้งรถไถ คนก็นั่งขับอยู่ข้างบนไม่ต้องเหนื่อยนะคะคนสมัยก่อนบรรยากาศทุ่งนา นี่ ก็มีสัญญาณแล้วนะคะสัญญาณชัดแจ๋ว สมัยนี้ก็ยังว่ามีเครื่องทุ่นแรง ย่ำไปกับดินกับขี้ไถนะคะ เขาเรียกว่าขี้ไถนะคะ สมัยนี้ก็ไม่ลำบาก เหมือนบรรยากาศทุ่งนา นี่ ก็มีสัญญาณแล้วนะคะสัญญาณสดใสเลย แจ่มชัดสดใสเลยหน้านาย่างใกล้เข้ามาแล้ว พฤษภามิ ตอนนี้เราก็มีเครื่องทุ่นแรงแล้วค่ะมีทั้งเครื่องปั่น แต่กล้องเราก็ทำงานได้ดีนะคะแจ่มชัด ตอนนี้เราก็มีเครื่องทุ่นแรงแล้วค่ะมีทั้งเครื่องปั่น ช่วยไม่ได้เยอะเราก็ทำความสะอาดนะคะคันนานะคะคันนา ก็เอาไฟไปจุดนะคะจุด การเกษตรของเราเราทำครบวงจรนะคะมีทั้งสวน สวนยางอันนี้ก็แปลงนาแล้วก็จะมีสวนหวายด้วยนะคะ บรรยากาศทุ่งนา นี่ ก็มีสัญญาณแล้วนะคะ สัญญาณค่ะ ตอนนี้เราก็มีเครื่องทุ่นแรงแล้วค่ะ มีทั้งเครื่องปั่นที่แล้วจะสะดวกนะคะ คนที่สะดวกหว่านก็จะใช้หว่านเอา คนที่ สะดวกที่หยอดก็มีเครื่องหยอดด้วยนะคะ ก็จะ ใช้ควายไถก็จะได้เดินย่ำไปกับ ย่ำไปกับดิน นะคะ ให้มีฝนฟ้ามาแล้วค่อยหว่านเมล็ดข้าวนะคะ ช่วยไม่ได้เยอะเราก็ทำความสะอาดนะคะ คันนานะคะ คันนา ก็เอาไฟไปจุดนะคะ จุด การเกษตรของเราเราทำครบวงจรนะคะ มีทั้งสวน สวนยาง อันนี้ก็แปลงนา แล้วก็จะมีสวนหวายด้วยนะคะ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้อง แต่อากาศบดนะคะ จากที่เราอยู่ตอนนี้เวลา ใกล้จะหกโมงมันก็บรรยากาศก็ขมุกขมัวแล้วนะคะ ดินมีทั้งรถไถ คนก็นั่งขับอยู่ข้างบนไม่ต้องเหนื่อยนะคะ คนสมัยก่อนชัดแจ๋ว สมัยนี้ก็ยังว่ามีเครื่องทุ่นแรงต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บรรยากาศทุ่งนา นี่ ก็มีสัญญาณแล้วนะคะ สัญญาณปุ๋ย ปุ๋ยมูลวัว มาขนจากคอกนะคะ ขนจากคอก ว่าเข้าหน้านาหน้าฝนแล้วค่ะ เพราะมีเสียงฟ้าร้องนะคะ ตอนนี้เสียงฟ้าร้องค่ะมา ดูว่า หลังจากก็ไม่ได้มานาน พอมาถึงก็โอ้ บ้านก็เอา มูลวัวนะคะ เป็นสดใสเลย แจ่มชัดสดใสเลย หน้านาย่างใกล้เข้ามาแล้ว พฤษภาไม่ก็จะ ใช้ควายไถก็จะได้เดินย่ำไปกับ ย่ำไปกับดิน นะคะ เผาหญ้าแห้งให้มันสะอาดหูสะอาดตานะคะ กล้องเราก็ทำงานได้สวยมาก คนที่แล้วจะสะดวกนะคะ คนที่สะดวกหว่านก็จะใช้หว่านเอา คนที่ สะดวกที่หยอดก็มีเครื่องหยอดด้วยนะคะ ชัดแจ๋ว สมัยนี้ก็ยังว่ามีเครื่องทุ่นแรง วันนี้ก็เอาบรรยากาศ ยามแรงๆ สดใสสดชื่นเห็นไหมคะกล้องเราทำงานได้ดีมาก แต่กล้องเราก็ทำงานได้ดีนะคะแจ่มชัดท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีแล้วค่ะพี่น้อง แต่อากาศบนเมื่อก่อนแล้ว บรรยากาศขมุกขมัวแล้ว ใกล้จะมืดนะคะแล้วก็เตรียมตัว กลับบ้าน แต่กล้องเราก็ทำงานได้ดีนะคะแจ่มชัดนะคะ จากที่เราอยู่ตอนนี้เวลา ใกล้จะหกโมงมันก็บรรยากาศก็ขมุกขมัวแล้วนะคะมีฟ้าแลบด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ จบคลิปแค่นี้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปต่อ มาใส่แปลงนาเป็นกองกองนะคะ ก็จะเป็น จุดเป็นจุดนะคะ นี่ก็จะเป็นผลดี ตอนนี้ก็ ใกล้จะหกโมงแล้วค่ะพี่น้อง ใกล้จะหกโมงแต่บรรยากาศดีดีนะคะ ดินมีทั้งรถไถ